ก่อนที่เราจะไปรีวิวนะครับรถน้ำมันคันนี้นะครับผม เดี๋ยวคันนี้นะ มันต้องไม่ธรรมดาแน่ๆครับนี่ท่อเป็นสีทองนะครับ ราคานะครับผม ราคาตกแล้วนะบอกเลยครับผม 30,000 กว่าบาทครับ 30,000 กว่าบาทครับแล้วรถที่โหดขนาดนี้ครับ คนเล่นต้องไม่ธรรมดาแน่ๆครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันก่อนนะครับวันนี้มีลูกค้า VIP ครับสั่งรถราคา 30,000 กว่าบาทครับรถน้ำมันนะครับเป็นน้ำมันเบนซินนะ เดี๋ยวเราจะเปิดตัวกันเลยนะครับผม3 2 1คนแรกในประเทศไทยกันเลยนะครับ3 2 1ปั๊มปั๊มปั๊มนี่สวัสดีครับผม
ครับ
ชื่อพี่อะไรครับผม
ชื่อก๊อฟครับ
คุณก๊อฟนะครับผมคุณก๊อฟมากับคุณอะไรครับ
ครับผม มากับยูซุปครับ
โอ้โหแล้วมาจากแถวไหนครับผม
อยู่ย่านมีนบุรีครับ
อยู่มีนบุรีนะครับว้าว
ครับผม
ลูกค้าแถวมีนบุรีผมก็เยอะเหมือนกัน
ครับ
แล้วทำไมนะครับทำไมถึงเลือกรถน้ำมันที่แพงขนาดนี้เลยครับ
อ๋อมันตอบโจทย์แต่พี่เพราะว่าเคยเล่นไฟฟ้ามาแล้วพี่ก็อยากลองเปลี่ยนมาน้ำมันบ้างพี่
โอ้โห
ครับ
นี่แสดงว่า ไม่ชอบไฟฟ้า คือ
ก็ชอบนะพี่ก็เคยอยู่ครับพี่แบบก็ลองอยากลองดูน้ำมันบ้างครับพี่เพราะว่าตัวนี้เห็นพี่บอกว่าพิเศษเลยอะพี่
ใช่ครับมันแรงจริงๆครับผม
ครับ
แล้วก็ทำไมถึงเลือกรถน้ำมันเบนซินที่ว่าเราเติมกันตามปั๊มได้เงี้ยครับ
อ๋อมันหาซื้อได้ง่ายครับ แล้วก็ คือยังไงอ่ะเราไม่ต้องออกไปซื้อเก็บไว้อะครับคือเราจะใช้แล้วก็แค่ออกไปที่ปั๊มน้ำมันแล้วเราก็ซื้อมาเติมได้เลยครับ
โอ้โห ดังนั้นเนี่ยเงิน 30,000 กว่าบาทแลกกับรถน้ำมันเบนซินถือว่าคุ้มไหมครับ
จบสุดๆครับ จบสุดๆครับ
โอ้โหนี่เรียกได้ว่าไม่ต้องพูดเยอะเลยครับแต่คำพูดแต่ละคำครับเน้นๆทั้งนั้นเลยครับ แล้วก่อนหน้าที่จะเล่นรถน้ำมันเบนซิน1:5เนี่ย เล่นอะไรมาก่อนครับผม
ก็มี1:10บ้าง1:8บ้างครับแต่มันไม่สะใจครับก็เลย
โอ้โห
ลอง1:5ดูบ้างครับ
โอ้โห
มันจะได้สะใจแบบนี้เลยครับ
โอ้โหนี่ครับนี่เขาบอกครับ1:10มันเด็กๆไปแล้วครับตอนนี้1:8ก็ยังเฉยๆครับต้อง1:5เบนซินครับท่อแต่งเลยนะครับผม ก็ยังไงนะครับผมถ้าเกิดแล้วทำไมถึงเลือกร้าน MADTOY ครับทั้งที่ร้านของเล่นที่อื่นมีอุ้ยตั้งเยอะเนี่ย
ก็ ไม่รู้เลยครับติดใจในรีวิวมั้งครับ
โอ้โห ก็เรียกได้ว่าขอบคุณมากๆเลยนะครับผมสำหรับการเสี่ยงนะครับจากลูกค้า VIP ของเราเลยนะครับจัดเต็มครับกับรถน้ำมันนะครับราคาครับ 30,000 กว่าบาทครับย้ำนะครับ 30,000 กว่าบาทไม่ใช่ 3,000 กว่าบาทนะก็ถือได้ว่าวันนี้นะครับผมลูกค้าเขามาไม่ถึง5นาทีครับเขาบอกเขาอยากได้รุ่นนี้ก็คือจบเลยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเป็น ผู้ชายที่แมนจริงครับตัดสินใจรวดเร็วครับสะใจครับนี่ต้องอย่างนี้ครับ รวยหล่อสปอร์ตกรุงเทพนะครับผมก็มินบุรีครับผมก็ถือได้ว่าสุดยอดมากๆครับแฟนคลับท่านนี้จากมินบุรีนะครับยังไงวันนี้ เดี๋ยวเราจะมา แกะกล่องกันก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับไปยกกันมาขึ้นเลยดีกว่า let's go ว้าวสุดยอดมากเลยครับเพื่อนๆดูดิโอ้โห นี่1:5นะครับไซส์ใหญ่มากๆครับ ตัวนี้นะครับ เป็น buggy นะครับ buggy 1:5ทั่วไปเป็นแค่ขับ2นะครับราคาประมาณ 3-4 หมื่นเนี่ยจะได้แค่ขับ2นะครับ buggy นะแต่คันนี้นะครับผมขับ4ครับ 4 wheel drive นะครับผมเป็นเครื่องเบนซินครับผม30 cc ครับที่แรงมากๆครับ เพราะว่ารถน้ำมันส่วนใหญ่นะครับเขาจะแบ่งเกรดนะครับมี25 cc นะครับแล้วก็รุ่นท็อปก็เป็นพวก30 cc นะครับแต่คันนี้ครับ buggy คันนี้นะครับที่เขาแพงกว่ารถน้ำมันทั่วไปมาอีก เรียกได้ว่านิดหน่อยนะครับก็จะเป็นตรงท่อครับนี่ มีดีตรงท่อครับตัวนี้นะครับเห็นไหม เป็นท่อซิ่งครับ ท่อซิ่งเขาเนี่ยจะเขาเรียกว่าเป็นท่อไปนะฮะก็คือว่าเป็นเหมือนพวกท่อรถ chopper ครับที่มันจะแรงขึ้นเป็นท่อสูตรแล้วกันนะครับต้องบอกงี้ คือเราไม่ต้องมานั่งเสียตังค์ซื้อท่อใหม่ครับเพราะว่าคนเล่นรถน้ำมันเนี่ยถึงจุดจุดหนึ่งเราก็อยากได้ท่อซิ่งกันอยู่แล้วทุกคนนะครับผมจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เรามาชมในส่วนของคาร์บูเรเตอร์ครับ เอางี้นะครับเพื่อนๆคาร์บูเรเตอร์เดี๋ยวผมบอกเลยว่า ขอพูดแบบวัยรุ่นเลยแล้วกันนะว่าโคตรโหด โหดจริงๆครับนี่ลูกเบอร์เริ่มเลยครับเนี่ยเทียบกับมือนะครับดูดิ อย่างกับของรถจริงเนี่ยดูดิโอ้โหสุดยอดมากแล้วก็เวลาดับเครื่องนะครับเนี่ยเขาจะมีปุ่ม stop engine นะฮะ ปุ่ม stop engine ที่ตัวนี้นะครับ เป็นระบบดึง start นะครับ เวลาเราเล่นเนี่ยนะครับผม เพื่อนๆใช้ได้เลยน้ำมัน9195อะไรก็ได้ครับจัดเต็มไปเลยไม่อันแบบไม่ต้องมานั่งเครียดว่าเอ้ยน้ำมันในโตลิตรนึงราคาแพงหรืออะไรเงี้ยไม่ง้อไม่สนไม่แคร์ครับผมเพราะว่าเราใช้น้ำมันตามปั๊มเลยนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ ถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันก็เรียกได้ว่าโหดมากๆครับ ช่วงล่างนะครับ มันคือไม่อยากจะพูดสุภาพอ่ะคืออยากบอกว่ามันโคตรโคตรเท่อะโคตรโหดอ่ะเพราะว่าอะไรดูดิตัว tower นะ มันไม่ใช่พลาสติกนะครับนี่อลูทั้งลำเลยนะครับเนี่ยดูดิ แล้วดูช่วงล่างนะครับ โอ้โห มาเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ เรียกได้ว่าคันใหญ่แล้วก็คันหนักมากๆครับ ลองคิดดูนะว่าเครื่องที่ใหญ่แล้วก็หนักขนาดนี้ครับเขาสามารถวิ่งพุ่งกระโดดได้เนี่ยเครื่องมันต้องไม่ธรรมดาครับ เอาไปว่ามันลากรถจริงๆได้เลยอย่างเงี้ยนะไม่ได้พูดเล่นนะ30 ซีซี 30 ซีซีก็เท่ากับมอไซค์คันเล็กๆ1คันแล้วนะครับผม แต่30 ซีซีเราไม่ต้องแบกน้ำหนักเท่ามอไซค์นะเราแบกน้ำหนักแค่นิดเดียวก็คือแบกน้ำหนักของรถบังคับเพื่อนๆลองนึกดูว่าสเกลอัตราสเกลต่อน้ำหนักแล้วก็ซีซีนะครับมันจะแรงได้ขนาดไหนครับโหไม่อยากจะพูดเลยครับนี่เดี๋ยวผมพูดมากก็หาว่าผมโม้นะว่ามันใหญ่อย่างนั้นอย่างนี้นะเดี๋ยวผมจะให้นะ พี่ลูกค้าเขานะ เขาจับให้ดูเลยนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผม นี่ให้เขายกให้ดูเลยนะครับ นี่ให้ดูนะครับผู้ชายตัวใหญ่ๆตัวล่ำๆบึกเลยนะครับผมนี่หุ่นนักกล้ามนะครับดู ยังดูรถยังดูคันใหญ่อยู่ดีครับนี่ขนาดว่า แบบนี้นะครับถือว่าไม่ธรรมดาจริงครับหนักหนักไหมครับพี่
ได้เรื่องครับ
ในเรื่องนะ ก็เรียกได้ว่า สุดยอดจริงครับคันนี้ไม่ได้โม้ครับโอเค ก็ยังไงนะครับหากเพื่อนๆนะครับชื่นชอบนะครับ รถน้ำมันนะครับ ของแท้ของนำเข้าเด่นๆนะครับต้องซื้อกับร้านMADTOYเท่านั้นนะครับโทรสั่งได้เลยที่เบอร์นี้ ปั๊บ 0847646457 ย้ำนะครับ 0847646457 ร้าน MADTOY มีเว็บไซต์ด้วยนะ www.madtoy.com ย้ำนะครับ www.madtoy.com ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศครับ ยังไง เกือบลืมไปรถคันนี้นะครับเขาแถมแบตเตอรี่นะครับสำหรับไฟเลี้ยง servo นะครับพร้อมที่ชาร์จมาให้เลยนะรีโมทครับรีโมทเป็น 2.4 กิกนะครับผมก็ เดี๋ยวจะให้ชมนะครับนี่ตัวรีโมทนะครับ แบบนี้นะครับนี่ 2.4 กิก นี่ เล่นพร้อมกันกี่คันก็ได้ครับขึ้นไม่ซ้ำครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับผมสุดยอดมากๆครับกับรถน้ำมันแห่งยุคนี้นะครับนี่วางคู่กันเลยแล้วกันนะ แบบนี้นะครับ นี่ โอเคครับยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายด้วยครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ยMADTOYคนนี้อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผมกดเลยนะกด กด กด นี่นะครับนี่คือลูกค้านะครับผม สวัสดีครับผม เดี๋ยวพี่เขาจะหยิบให้ดูเลยนะเพื่อนๆ โอ้โห ลำใหญ่จริงๆครับ คือลองนึกดูนะครับเพื่อนๆขนาดว่าพี่เขาอะหุ่นแมนอย่างนี้นะครับผม ลำยังดูใหญ่อยู่เลยแล้วลองนึกดูนะ